ไม่หยุดทำ
อาตมาจะ มาจำวัดอยู่
เป็นอาการของผีปอบเข้านี่หว่า พ่อก่อน
ศาสนาของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ไม่
เอาเนื้อเนื้อหนักหนักเน้นเน้นนะหลวงพ่อ
โอ้ย
เจอหลวงปู่อยู่วัดสลานะครับ
พร้อมกับวัด
วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รุ่นกู